ถ้าคุณทำโฆษณา Google แล้วค่าคลิกของคุณแพงมาก ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ ผมจะอธิบายองค์ประกอบที่จะช่วยให้ค่าโฆษณาของคุณถูกลง พร้อมกับวิธีทำไปพร้อมๆกันครับ หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดในการทำโฆษณา Google นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Quality Score คือ Google อะครับเขาจะประเมินบางอย่างในบัญชีโฆษณาของเราครับ แล้วก็ให้คะแนนมาจาก หนึ่ง ถึง สิบ หนึ่ง นี่คือต่ำมาก สิบ นี่คือสูงมากๆ คะแนนนี้แหละครับเขาเรียกว่าคะแนน Quality Score ถ้าอยากรู้ว่า Quality Score ของคุณเท่าไหร่ ให้มาดูที่ตรงนี้ครับ กดเข้ามาที่แคมเปญของคุณนะครับ กดเข้ามาที่ Ad Group ใดก็ได้ แล้วก็จะเห็น keyword ตรงนี้นะครับ เข้ามาดู keyword ที่คุณตั้งไว้แหละครับว่าคุณตั้งอะไรไว้บ้าง แล้วก็จะเห็นคะแนน Quality Score ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่เห็นคอลัมน์นี้นะครับ ให้คุณกดคำว่าคอลัมน์นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า Quality Score เข้าไปติ๊กถูก แล้วก็คอลัมน์นี้ก็จะโชว์ขึ้นนะครับ ผมจะอธิบายโดยใช้ภาพนี้แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ ข้อมูลนี้ไม่ได้มาจาก Google โดยตรงนะครับ มาจาก WordStream นะครับ เห็นไหมครับว่าคะแนนจาก หนึ่ง ถึง สิบ เนี่ย เขาจะเขียนไว้ว่าเลข ห้า นี่ก็คือ benchmark ก็คือค่ากลางนะครับ คือถ้าคุณได้ Quality Score เลข ห้า มันหมายความว่าคุณจ่ายเงินในราคาปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่คุณได้คะแนนเลข สี่ คุณจะจ่ายค่าคลิกแพงกว่าราคาปกติอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าคุณได้ Quality Score เลข เก้า มันหมายความว่าแต่ละคลิกของคุณเนี่ยคุณจ่ายถูกกว่าค่าเฉลี่ยถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับว่า Quality Score เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อค่าคลิกขนาดไหน ต่อมามาดูเคสจริงกันบ้างครับ คำที่ได้ Quality Score สูงๆนะครับ ดูจากบัญชีโฆษณาของลูกค้าเรารายนี้นะครับ เห็นไหมครับ ค่าคลิกเนี่ยไม่ค่อยแพงเลยถูกไหมครับ สี่ บาท เจ็ด บาท สี่ บาท สาม บาท แม้การแข่งขันของธุรกิจนี้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าค่าคลิกเนี่ยไม่ค่อยแพงเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง Quality Score และ Conversion นะครับ Conversion ก็คือการกดเบอร์โทร กดคลิกไลน์หรือกรอกข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับ ผมกด keyword ที่มี Conversion สูงๆขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่า Quality Score เนี่ยอยู่ที่ เก้า หรือ สิบ ทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมครับ แล้ว keyword ที่ได้ Conversion สูงสุดนะครับ จ่ายค่าคลิกเพียง สี่ บาทเท่านั้นเองครับ ลองนึกในทางกลับกันนะครับ ถ้า keyword ที่ได้ Conversion เยอะๆเนี่ย หรือ keyword ที่สำคัญสำคัญเนี่ย มัน Quality Score ต่ำ ค่า ad มันจะแพงกว่านี้ขนาดไหนนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำตอนนี้ก็คือ เข้าไปดูคะแนน Quality Score ของตัวเองครับ ถ้าหากนะครับคุณเห็น Quality Score ของคุณต่ำ โดยเฉพาะ keyword ที่สำคัญสำคัญและ keyword ที่ได้ Conversion เยอะๆนะครับ ให้ทำตามวิธีต่อไปนี้ครับ Quality Score จะประกอบไปด้วย สาม อย่างนี้นะครับ สาม อย่างนี้ต้องสัมพันธ์และสอดคล้องกันทั้งหมดนะครับ จะดีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ ต้องดีทั้ง สาม อย่างนะครับ คะแนน Quality Score เนี่ยจะได้สูง โอเค ผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละอันเป็นภาษาของผมเองนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย แต่การอธิบายของผมเนี่ยจะไม่ได้มาจาก Textbook นะครับ จะเป็นการอธิบายจากประสบการณ์ของผมที่ทำ Google Ads ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมศึกษามานะครับ อย่างแรกเลยครับ สิ่งนี้เรียกว่า Ad Relevance หรือความสัมพันธ์ของโฆษณานะครับ ประกอบไปด้วย Keyword Research ครับ Keyword Research เนี่ยคือการที่คุณต้องรู้ว่าลูกค้าที่จะใช้บริการของคุณเนี่ยเขาจะค้นหาคำว่าอะไรบน Google จะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทางตรงให้นะครับ สมมุติว่าผมมีบริษัทรถสไลด์รถลาก หรือว่ารถยกนะครับ อันนี้คือ keyword ตรงๆนะครับ แต่ว่า keyword อ้อมๆเนี่ยก็จะเป็นรถเสียบนทางด่วน รถยางแตก หรือรถพังอะไรประมาณนี้นะครับ เขาอาจจะค้นหาคำนี้แล้วก็ได้รถสไลด์หรือยกไปศูนย์ซ่อมนะครับ ดังนั้นนะครับก่อนที่คุณจะเลือกคำไหนมาใส่ในโฆษณาเนี่ยคุณต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า Ad Group Structure ครับ ก็คือคุณจะวางโครงสร้างยังไง คุณอาจจะมีคำหลายๆคำเข้ามาแล้ว แต่คำคำนั้นเนี่ยมันไม่สามารถรวมกันได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะรถสไลด์มันเป็นคำตรงๆเนาะคำอ้อมๆเนี่ยก็คือรถยางแตก คุณอาจจะแบ่ง Ad Group เป็นสองอัน หรือคุณอาจจะแบ่งเป็น รถสไลด์หนึ่งอัน รถยกหนึ่งอัน รถลากหนึ่งอัน แบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณด้วยนะครับ ถ้างบประมาณของคุณเนี่ยมีจำกัดมากๆ คุณก็อาจจะถูกบังคับให้รวมคำหลายๆคำไปอยู่ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ซี ที อาร์ ครับ คือมันยาวกว่านั้นแหละ แต่ผมเรียกสั้นๆเอง คือคุณต้องเขียนโฆษณาให้น่าสนใจครับ เห็นไหมครับว่ามันใส่ได้ สิบห้า อันเนี่ย คุณต้องเขียนให้มันน่าสนใจ แล้วก็คุณอาจจะมี offer หรืออาจจะมีประกันให้ด้วยอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมีบริการหลังการขายด้วยทำให้มันน่าสนใจและน่าคลิกนะครับ Google เนี่ยเขาอยากเห็น ซี ที อาร์ สูงๆนะครับ เพราะว่ามันจะแสดงถึงความสอดคล้องนะครับ เช่นถ้าสมมุติว่าผมหารถสไลด์อย่างเงี้ย แล้วผมเจอคำว่ารถสไลด์ แล้วก็มีคำว่าภายใน สามสิบ นาทีอะไรประมาณเนี้ย ผมค้นหารถสไลด์ ผมเจอรถสไลด์ เห็นไหมครับ มีโอกาสที่ผมจะคลิกแล้ว Google เนี่ยเขามองว่ามันสอดคล้องและสัมพันธ์กัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเขียนโฆษณาให้สอดคล้องกับ keyword ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาคุณเขียนโฆษณาหรือ set up ad เนี่ย มันจะมี guideline ให้เลยนะครับว่าคำแล้วก็เป็น checklist ด้วยนะครับว่าคำไหนถูกใช้ไปแล้วนะครับ คุณต้องดูคำพวกนี้ด้วยนะครับ เวลาเขียนโฆษณา แล้วก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าความแข็งแรงของ ad เนี่ยมันอยู่ในระดับไหน ก็ไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้ครับในระดับที่ดีหรือว่า good เนี่ยก็โอเคแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมอธิบายสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องเดียวกันนะครับ สามอย่างนี้เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นองค์ประกอบที่เรียกว่า landing page experience นะครับ ก็คือประสบการณ์ของคนที่เข้าเว็บไซต์ของคุณนี่แหละว่าเขามีประสบการณ์ดีขนาดไหน อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องสอดคล้องด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยต้องสอดคล้องกันคำพวกนี้ต้องถูกเขียนอยู่ในเว็บไซต์ด้วย หรือหน้า landing page ด้วย และคำพวกนี้ก็ต้องอยู่ในนี้ด้วยคำพวกนี้ก็ต้องอยู่ในนี้ด้วย เห็นไหมครับ แต่จะอยู่มากน้อยขนาดไหนอยู่ในตำแหน่งไหน ก็ต้องทดลองกันนะครับว่าคำไหนควรอยู่ตรงไหนแบบเนี้ยคุณอาจจะลอง เอ บี test ดู หรือว่าทำออกมาหลาย ๆ อัน แล้วก็ลองส่งคนไปหลาย ๆ landing page ดู ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเทคนิคแล้วครับ ก็คือ landing page performance ก็เว็บของคุณหรือ landing page ของคุณเนี่ยจะต้องโหลดไวด้วย แล้วก็ต้อง low bounce rate bounce rate ก็คือคนที่เข้าไปเว็บคุณปุ๊บ แล้วก็เขาก็เด้งออกเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่า bounce rate ถ้ามีเยอะๆเนี่ยจะไม่ดีนะครับ Google จะมองว่าเว็บของคุณเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่สอดคล้องกับพวกนี้ครับ คนเข้าไปแล้วไม่เจอสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเขาก็รีบกดออกทันที ต่อมาข้อนี้สำคัญมากครับ mobile friendly นะครับ เว็บบางคนเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการเปิดด้วยมือถือนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับ ทุกวันนี้ค้นหาโดยมือถือกันทั้งนั้นนะครับ ก็ทำให้เว็บตัวเองเนี่ยเหมาะกับการเปิดด้วยมือถือด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็คือ conversion rate นะครับ ก็คือการโน้มน้าวผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณนะครับ ให้ทำอะไรบางอย่างนะครับ เช่นกดเบอร์โทร กด ไลน์ หรือกรอกแบบฟอร์มที่คุณมีไว้นะครับ สิ่งนี้นะครับ conversion rate นะครับสำคัญมากนะครับ ต่อให้ทุกอย่างดีนะครับ conversion rate ของคุณต่ำนะครับ คุณก็ไม่ได้ลูกค้าอยู่ดีนะครับ conversion rate เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ อย่าลืมว่าต้อง optimize ให้ครบทุกอันนะครับ จบแล้วครับสำหรับการสาธิตว่า quality score ส่งผลต่อค่าคลิกยังไง ลองไปปรับดูนะครับ ถ้าคุณทำสามอย่างนี้ได้ดีนะครับ ลองดูนะครับว่าค่า ซี พี ซี หรือค่าคลิกของคุณเนี่ยจะถูกลงไหม คุณอาจจะเห็นค่าคลิกของคุณค่อยๆ ถูกลงนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์ลงด้านล่างนี้ได้เลยครับ